สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แหมมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ออกมา เข้าป่านะพี่ๆจริงๆวันนี้อ๋อมตั้งใจที่จะมา กับคุณลุงสมหมายนะคะ แต่ว่าคุณลุงสมหมาย ผู้นำพงไม่ได้ให้ออกมาจากเมืองลับแลหลายวันแล้ว หรือเปล่า หรือว่าคุณลุงไปอยู่ที่ไหนอ๋อมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เป็นห่วงลุงเหมือนกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณลุงน่ะไปอยู่ที่ไหน วันนี้อ๋อม ไม่ได้มาไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ ทุกคนวันนี้อ๋อมมาที่ จุดที่เคยเจอน้องลาซูนั่นเอง ก็ได้ข่าวไม่ดีจากพี่แฝดมา เรื่องของน้องลาซูได้จมน้ำนะ น้ำป่าซัดไป แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน รอดชีวิตหรือเปล่า ครั้งที่แล้วออกมาแบบไม่รู้เรื่อง ก็ถึงว่าแล้วออมไม่เจอน้องแต่มาเจอนางวันเพ็ญแทนนะ แล้ววันนี้ออมไม่รู้ว่าออกมาเนี่ยออมจะเจอวันเพ็ญอีกหรือเปล่า หรือว่า จะเจอน้องลาซู วันนี้ออมจะออกตามหาน้องนะ เป็นห่วงไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนออมจะเดินเลาะตามน้ำไปเลยนะพี่ๆ ก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็มาคนเดียวเนาะ ก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองเช่นกัน ก็ขอแค่พี่ FC อวยพรให้ออมเดินทางปลอดภัยก็เพียงพอแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปพร้อม ๆ กันดีกว่า กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไม่กดข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันแค่นี้เลยนะคะ ทุกคน ไปเริ่มออกเดินทางกัน เสียงน้ำเนี่ยไหลแรงพอสมควรเลยแหละ เห็นว่าพี่แฝดเล็กบอกว่า น้องลาซูหายไปต่อหน้าต่อตาเลย ทางนี้ก็เข้าได้นะ แต่ออมจะไม่เข้าออมจะไปเข้าอีกทางหนึ่ง แต่เดินสุดริมน้ำแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไป อดห่วงน้องไม่ได้ ตอนที่ออมมาหาน้องรอบที่แล้วออมไม่รู้ข่าวเลยว่า น้องจมน้ำนะ ออมก็เลย มาหาน้องใหม่รอบนึง วันนี้ออมไม่ได้เอาของกินอะไรมานะ มาแต่ตัวกับอาวุธแค่นั้นเลย เพราะว่า มาตอนเย็นๆพี่ เสียดายมากลุงสมหมายไม่ได้เดินป่ากับออมหลายวันแล้ว เฮ้ยพี่ๆออมเจอดอกไม้สวยมาก ทำไมหลายสีจัง สวยจังเลย ดอกอะไร ขอเด็ดหน่อยได้ไหม โฟกัสหน่อยเถอะโทรศัพท์ฉันเนี่ยเป็นอะไรนักหนาฮะ โฟกัส นี่ ก็มีสองสี มีสีชมพูกับสีเหลือง โอ้ย สวย สวยมาก แล้วโทรศัพท์ดูทุกคนดู ตาย บนในโทรศัพท์ ทำไมมันขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรพี่ เนาะ หอม หอมมาก สวยมากๆเลย โอ้ขึ้นเป็นช่อๆอย่างนี้เลยเหรอ โทรศัพท์เฮงสวยมาก ไม่โฟกัส อะไรทั้งนั้น สวยมากเป็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ยเลยทุกคน บานเต็มเลย นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง น่าจะมีฝั่งเดียว ขอเด็ดดอกนึงละกัน สวยมากเอาไปฝากพี่แฝดเล็กดีกว่า ดอกนี้ เฮ้ยข้างหน้ามีอีกแต่เป็นสีอื่น เฮ้ยคนละสี ใครมาปลูกไว้อะ เหมือนกันเลยแค่คนละสีอันนี้สีส้ม ส้มเหลือง ลองถ่ายก่อนสวยมากทุกคน ดอกนี้ก็สวย นี่พอผสมสีกัน สวยเลย ขอเด็ดอีกดอกนึงแล้วกันนะ นี่ มีสองต้นนะสองสีอ่ะ นี่ สวยมาก เดี๋ยว เด็ดดอกไม้ไปให้ผู้ชายก่อน ไปออกเดินทางต่อ มันมีเยอะอยู่นะหนุนตรงมัน เสียงน้ำดังมากเลยพี่ ถึงแล้วนะ ดอกกระดุมทองก็สวย แต่ว่าไม่ได้มีเยอะ วันนั้นออกมาเจออีตาลุงคนหนึ่ง มาหา ปลาเนาะ เนี่ยน้ำป่าสายนี้แหละ ที่พัดน้องลาซูทุกคน วันนั้นเจอคนแก่มาหาปลาแถวนี้ น้ำแรงมาก ไปเดี๋ยวเรา เตรียมตัว เดินเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า นี่แหละข้างในนี่แหละที่ออมเจอ น้องลาซูกับพี่แฝด ก็ นางวันเพ็ญนะ อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละ มืดแล้วนั่นน่ะมาเร็ว มาช้ามืดละ จะ5 โมงแล้วพี่ พี่จะบอกว่าระหว่างเดินเดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะ มีแม่ FC ท่านหนึ่งเนาะทักมาหาอ๋อมเมื่อวานนะ เมื่อวาน เมื่อเช้านี่แหละ แม่ FC บอกว่า พ่อปู่ให้หวยแม่นมากเลยไม่รู้ว่ามีคนถูกหรือเปล่า คือ หวยออก58เนาะพี่ๆหวยออก58ซึ่งพ่อปู่เขาก็ได้ท่านเนี่ยก็ได้ถามอ๋อมแล้วล่ะว่าอ๋อมเริ่มขายกล้วยม้วนวันที่เท่าไหร่ล่ะ รอบที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ซึ่งอ๋อมเริ่มขายเดือน8นะคะทุกคน เดือน8วันที่11นะคะ แล้วก็ พ่อปู่ก็เลยว่า ก็ ถ้าขายรอบที่11ก็11แล้วก็ ถ้าเอาเหมือนวันเดือนปีอะไรเงี้ยวันที่ขายวันที่ผลิตอะ มาใส่ส่วนพ่อจะให้แค่เลข5ไปนะ ก็58ก็ตรงอย่าง ที่พ่อปู่บอกนั่นแหละเพียงแค่เราซื้อไม่ถูกเองเนาะพวกเราเนี่ยซื้อไม่ถูกเองคนที่ตีหวยเป็นเท่านั้นเนาะที่จะซื้อถูกคนที่จับเลขเป็นเอามีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละโอเคเดินต่อ <laughs> แวะพูดนิดหน่อยนะทุกคน อากาศวังเวงมากค่อนข้างที่จะมืดเลยล่ะเพราะว่าไกลแล้วแหละมันเป็นอุโมงค์ป่าอย่างนี้เนาะคนป่าเขาจะชอบอยู่นะพี่ๆไป เราเดินไปกันต่อเลยดีกว่า ลาโซ จริงๆแล้วไม่ค่อยชอบตะโกนเท่าไหร่หรอกมันอันตรายนะพี่ๆมีแอ่งลงแอ่งน้ำอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ องครักษ์เหรอ เขาไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ลุงสมัย ลุง ลุง ลุงเป็นอะไร เจ็บไหมเนี่ยลุงทำไมมีแต่แผล
โอ้ ลูกที่มา
ลุงเป็นอะไร
คนตี
ใครตีลุง
ลุงไม่รู้ ตีที่คอลุง
แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่
ลุงมา แต่นะ ที่หน้าพอ อยู่ก็มีคนมาตี
ตีตรงคอลุงเหรอ ลุงไหนดูดิมีแผลไหม มาดูกัน
ตอนรู้จะสลบลุงไปอยู่บ้าน พ่อสั่งสอนมา
เดินไหวไหม ไหวเหรอ ทุกคน ไหวไหมเนี่ยลุง
ลูกแล้วมาลูกเขาเจอหน้ามันเลย
เดินไหวแน่นะ ไปพักที่บ้านพี่แฝดก่อนนะ
ปวดหัว
ปวดหัวตรงไหน
คอเลย
มันตีตรงคอเลยเหรอ มันเป็นใครไม่รู้หน้ามันเลยเหรอมันตีตรงนี้เหรอ
ตีลูกกำลังจะเดินขึ้นมาตีคอลูกเลย ออกมาทานแล้วที่นี่
หนูมาหาน้องคนป่า ลาซู ลุงรู้จักไหม ลุงไม่รู้จักหรอก
ลูกมาเจอใครเลย
แล้วลุงอะมาทำอะไรที่นี่เขาให้มาดูแลเมียเขาแล้วเมียเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่เจอเรา ไม่รู้ตัวไอ้ลูกตามมา เรื่องอะไรก็ไม่รู้
เอา เดินไหวไหมเนี่ย ไหวนะเอาลุก เอาลุกก่อน เอา ไหวไหมลุง งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ลุงเอ้ยลุงเดี๋ยวลุงนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูโทรให้พี่แฝดมารับ หนูแบกลุงกลับไม่ไหวหรอกลุงตัวหนักมากเลย ทุกคน ลุงบอกว่า มีคนมาทำร้ายลุงนะไม่รู้ว่าเป็นใครมาตีตรงต้นคอข้างหลังแล้วลุงก็สลบไปเลยลุงบอกว่าแค่สั่งสอนก่อนลุงจะหลับตาก่อนลุงจะสลบไปอ่ะ
มาไอ้พวกนี้เป็นไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไอ้พวกกระจอกหลาลูละหลัง
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรงั้นลุงรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหนูโทรหาพี่แฝดก่อนหนูไปหาตรงที่มีสัญญาณก่อนด้านบนแป๊บเดียวนะ
ไปด้วย
ลุงเดินไหวไหม ยิ่งปวดหัวลุงบอกว่าลุงหนักหัวมากนะเดี๋ยวอาจจะต้องพาลุงไปเอ็กซเรย์หรือว่าต้องไปดูลุงเดี๋ยวล้ม นั่นนั่นนั่น ลุงลุงลุงนั่งก่อน ลุงนั่งก่อน เดี๋ยวหนูไปเรียกพี่แฝดแป๊บนึงหนูแบกลุงกลับไม่ได้จริงๆลุงตัวหนักมาก
กูจะเอาขึ้นให้ตาโถเลย
แล้ว
ทับลูก
ทุกคน ผู้นำเอ้ยใจเย็นๆลุงสมหมาย ลุงสมหมายเนี่ย ได้มาทำหน้าที่คือผู้นำพงเนี่ยให้ลุงสมหมายมาแอบตามเมียผู้นำพงนะให้มาคอยจับตาดูนะว่าเขามีพฤติกรรมยังไง มาหลายวันแล้วอ๋อมก็ไม่ได้เดินป่ากับลุงสมหมายมา3 วันแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนว่าลุงรอตรงนี้แหละลุงรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวหนูเดินไปหาสัญญาณก่อน ลุงบอกว่ามีคนมาดักตีลุงนะไม่รู้ว่าเมียผู้นำพงเห็นหรือว่าเป็นคนทำหรือเปล่าลุงก็พูดไม่ได้ลุงบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะ ทุกคนลุงสมหมายพยายามที่จะเดิน มาเรื่อยๆนะ
เออ
อ๋อมก็พยุง
ลุงไหว
ลุงไหวแน่นะ
ไหว
อ๋อมก็เลยอ่ะตามใจ อ่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะถึงจุดที่อ๋อมจอดรถแล้วพี่ๆมันไม่ได้ไกลมากเลยนะจริงๆตรงนี้มันอันตรายมากลุงไม่น่ามาเลย
เออ
แล้วทำไมเมียผู้นำพงเขามาที่นี่อ่ะ
ลุงไม่รู้ตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่า พอรู้เดินเดิน พอหามาอีกที มีคนตีขนาดรู้แล้ว
เขามามันมากี่คน มองเห็นอะไรไหม
รู้ได้ยินคนเดียว ได้ยินเสียงก่อนรู้จะสลบไปรู้ก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ภาพมืดไปหมดเลย
ไหวไหม
เอาวะ
แล้วเอ้าลุง โอ้ย
เออ
ลุก บอกแล้วให้นั่งรอไม่งั้นก็นั่งรอที่นี่ลุงไม่งั้นลุงไม่ไหวแล้ว
เออมัน
ปวดหัวใช่ไหม
ปวดคอ
ปวดคอ
เออ
เอาไงดีพี่ ทุกคน เดี๋ยวออมโทรหาพี่แฝดเล็กก่อนแล้วกันตอนนี้ลุงน่าจะไม่ไหวแล้ว
เออ
ลุง เดี๋ยวงั้นเอางี้ลุงรอตรงนี้นะ ลุงรอหนูตรงนี้ ลุงอย่าไปไหนเด็ดขาดห้ามไปไหนเด็ดขาดรอแป๊บเดียวหนูวิ่งไปแป๊บเดียวนะโอเค ทุกคนเดี๋ยว ออมวิ่งไป จุดที่มีสัญญาณโทรหาพี่แฝดเล็กก่อน ออมแบกลุงกลับไม่ไหวจริงๆ ไม่รู้ว่าใครทำกับลุงแบบนี้นะ อย่าให้รู้นะ ออมต้องรีบให้ผู้นำพงจัดการเรื่องนี้ให้ไวที่สุดไม่งั้นลุงสมหมายจะไม่ปลอดภัย ถ้าลุงสมหมายไปอยู่เมืองลับแลแล้วไม่ปลอดภัย อ๋อมจะไม่ให้ลุงสมหมายไปอยู่เด็ดขาด จะให้ลุงกลับออกมา มาอยู่ข้างนอก นี่เดี๋ยวออมหาสัญญาณแป๊บนึง ตอนนี้ออมไปโทรหาพี่แฝดเล็กแล้วรับสายแล้ว เดี๋ยวรอพี่แฝดเล็กเอาซาเล้งมาใส่ลุงนะเพราะว่าออมเอามอไซค์มาคันเดียวเนาะ โอ้ย เหนื่อยมาก เดี๋ยวออมเดินเข้าไปหาคุณลุงไปรับคุณลุงก่อน ก็ เดี๋ยวออมจะต้องปิดคลิปนี้ไว้ก่อนเพราะว่า ไปอัปเดตคุณลุงอาการคุณลุงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ต้องพาไปอนามัยไปเอายาก่อน เบื้องต้นถ้าคุณลุงมีอาการแปลกๆออมจะพาไปโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ คือลุงคือเหมือนยังดีที่ยังจำความได้ลุงแค่สลบไปโดนฟาดตรงต้นคอนะพี่ๆไม่รู้เป็นอะไรมากหรือเปล่า โอเคเดี๋ยว ออมขอตัวไปรับคุณลุงเดี๋ยวพี่แฝดเล็กเข้ามาเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเป็นเส้นไหนออมต้องรอรับพี่แฝดเล็กอยู่หน้าปากทางก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออมด้วย เดี๋ยวออมจะอัปเดตคุณลุงที่บ้านพี่แฝดเล็กอีกแน่นอน ออมจะยังไม่ปล่อยให้คุณลุงไปเมืองลับแลพี่ๆจะให้คุณลุงอยู่ที่นี่ไปก่อนหรือไม่ก็ไปอยู่ไร่พี่แฝดไปก่อนนะพี่ๆ เป็นห่วงคุณลุงมากๆ ตอนนี้ภัยมาใกล้ตัวมากๆละ อาจจะให้คุณลุงหยุดเดินป่าไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวออมขอปิดกล้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ